สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับ เดี๋ยววันนี้จารย์สุขจะพามารับชมงานเท ไอ พื้น ทางเท้าของสะพานนะครับผม ซึ่งช่างเขาเทไว้แล้วนะครับเมื่อช่วงบ่ายครับยังไม่แห้งดีครับผมเดี๋ยวไปรับชมด้วยกันเลยครับผม ทีมงานช่างอ้วนครับเทไว้เมื่อเช้า นี่ครับ โอ้โห ยังไม่แห้งดีครับผม ต้องรอปั่นหน้าปูนก่อนนะครับผม ปั่นหน้าปูนก่อนนะครับผม ยังไม่แห้งดีฝั่งนี้เทไปเมื่อเช้านะครับผม ฝั่งนี้ เทไปเมื่อเช้า เนี่ยฝั่งนี้ เมื่อเช้าครับผม เนี่ยเทเมื่อเช้า นะครับ ฝั่งนี้เทช่วงบ่ายเป็น ทางเท้าสะพานข้ามคลองนะครับ สะพานข้ามคลอง เดี๋ยวเราไปสอบถามช่างอ้วนดูวันนี้จะได้เลิกกี่โมง ช่างอ้วนอยู่ไหมครับช่างอ้วนช่างอ้วน โอ้ช่างอ้วนอยู่นั่นเทต่อเหรอ อ๋อเทต่อเอาฝั่งน้นปั่นนี่นะครับเพิ่งเทยังไม่แห้งดีนะครับผม คอนกรีตยังไม่แห้ง นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมเดี๋ยวเราไปดูช่างอ้วนก่อน ช่างอ้วนของเรา นะครับผม <coughs> อู้ ทีมงานช่างอ้วนสามัคคีกันอย่างเลยโอ้โห สุดยอดเลย เอาเลยครับเอาเลย โอ้โห สี่รุมหนึ่งเลยอ่ะครับ เดี๋ยวเอาไม่ทันเนาะช่างอ้วนเนาะ เดี๋ยวเอาไม่ทันโอ้โหนี่อยู่ในขั้นตอน
อร่อย
การปั่น
10 ขวด
<laughs> ไอ้ ที่เทไว้เนี่ย2 ทุ่มจะแห้งทันไหมน่ะ2 ทุ่ม ได้ขอรถไว้แล้วใช่ไหม ขอรถกลับไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไม่มีรถกลับนะ
นี่ไง
รถมีแล้วนะอ๋อได้ลูกพี่อยู่โอ้ไม่เป็นไรนี่ครับฝั่งนี้กำลัง ขัดปั่นอยู่นะครับผมเนี่ย นี่ครับผมโอ้โห ทีมงาน เยอะมากเลยครับ มันต้องแข่งขันกันอย่างนี้ครับงาน นะครับผม ในกำลัง ปั่นหน้าปูนอยู่นะครับผม นี่ กับทีมงานช่างอ้วนของเรา ช่างอ้วนเป็นหัวหน้าใหญ่นะครับเพราะว่าตัวใหญ่ ทีมนี้ นี่ครับ คือ ทางเท้านะครับสำหรับ เอาไว้ในการสัญจรนะครับผม ของงานสะพาน ข้ามคลองนะครับ ฝั่งนี้เทไปยังไม่ แห้งดีเหมือนกันครับผมโอ้โห เยอะอยู่ครับผม วันนี้2 ทุ่มจะเสร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม กับทีมงานช่างอ้วนของเรา นะครับ พี่น้อง ปึ๊บนี่สะพานจะเป็นสะพานแบบนี้นะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้ พี่น้อง ย้อนแสงหน่อย โอเคครับผมคลิปนี้จารย์สุขก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ